โยงเก่งจนเป็นเรื่อง กลุ่ม save พิรงรอง เล่นใหญ่ เปิดชื่อนามสกุลตำแหน่งและภาพของพนักงานกสทช ทั้งที่คนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของพิรงรอง รามสูตเลยแม้แต่น้อย จนสำนักงานกสทช ไม่ทน ออกแถลงการณ์ปกป้องพนักงานทันที โยงมั่วไปหมด ขอเรียกร้องสิทธิส่วนบุคคลให้กับพนักงาน และขอยืนยันชัดเจน คนที่ถูกพาดพิงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เป็นการละเมิด PDPA และผิดกฎหมาย นี่คือการบิดเบือน นี่คือการใช้ข่าวปลอมเป็นอาวุธ และลากคนบริสุทธิ์ให้กลายเป็นแพะรับบาป ขอบคุณสำนักงานกสทช ที่ออกมาปกป้องพนักงาน การออกมายืนยันแบบนี้มันชัดเจน คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือของใคร ความยุติธรรมต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริง ไม่ใช่สร้างเรื่องไปวันๆ ถ้าผิดกฎหมายทีนี้แหละ คุณอาจเป็นฝ่ายถูกฟ้องเอง